สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมความงามของพุดน้ำบุศย์กันนะคะ พุดน้ำบุศย์ก็มีลักษณะเด่นก็คือเรื่องดอกนะคะ การดอกของเขาที่ยาวแบบนี้ แล้วก็ดอกของเขาก็จะมีสามสีนะคะ ก็คือสีเหลืองเข้มคือดอกที่แก่ สีเหลืองอ่อน แล้วก็บานครั้งแรก ก็คือช่วงกลางคืนจะเป็นสีอมขาว ขาวอมเหลืองนะคะ ลักษณะกลีบของเขาก็จะเป็น สอง สี่ หก แปด แปดแฉกแบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเมื่อยามค่ำคืน ส่วนตอนเช้าของเขาก็จะหอมอ่อนๆเช่นเดียวกันนะคะ พุดน้ำบุศย์เป็นพุดที่มีความนิยมชมชอบแล้วก็นิยมปลูกตามบ้านเรือนเป็นอย่างมาก เพราะว่านอกจากต้นของเขาไม่ใหญ่ไม่โตมาก ดอกของเขาก็จะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ก้านช่อดอกมีลักษณะยาวแบบนี้นะคะ ยาวมาก ยาวเป็นคืบแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นลักษณะเด่นว่าเวลาเขาบานเต็มต้นอย่างนี้อยู่ในกระถางขนาดเล็กนะคะ สามารถปลูกได้ในกระถาง ดอกของเขาก็จะออกแทบทุกช่อเลย นี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือบานเมื่อคืนนี้พอเช้าเขาก็จะเป็นเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ ลักษณะเด่นถ้าบานเต็มต้นก็จะมีความสวยงามมาก ส่วนวิธีการเลี้ยงก็คือเลี้ยงในกระถางนะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ในการโรยบริเวณกกนะคะ เพื่อที่จะให้ดอกของเขางามมากๆ แล้วก็ดกมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ขี้ไก่ก็คือผสมกับทราย ใส่ลงไปผสมคลุกเคล้าแล้วก็โปะด้านบนนะคะ เพียงเท่านี้ดอกพุดน้ำบุศย์ของเราก็จะมีความสวยงาม แล้วก็ออกดอกเต็มต้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะช่อดอกที่ยาวเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ในตระกูลพุดทั่วไปนะคะ ก็คือสายพันธุ์นี้ก็จะมีความยาวของเกสรที่ยาวมากกว่าอย่างอื่นนะคะ แล้วก็สีสันสดใสดอกมีขนาดแข็งและบานหนึ่งครั้งก็สามารถอยู่ได้หลายวันนะคะ กลีบก็มีลักษณะตั้งแต่หกกลีบถึงแปดกลีบและเก้ากลีบนะคะ ถ้าเก้ากลีบนี้เราก็สามารถเก็บทับไว้ในสมุดพกไปในกระเป๋าก็ได้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด หก หก เจ็ดกลีบนะคะ อย่างแปดกลีบก็เป็นอะไรที่หาดูยากเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ ก็เป็นดอกไม้โบราณนะคะ ที่มีความสวยงามและก็นิยมปลูก ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เป็นไม้ทั้งไม้ร่มได้ แล้วก็ไม้ประดับได้ ต้นของเขาอาจจะโตช้านิดนึง แต่ความสวยของเขานี่ไม่ช้าเลยค่ะ เพราะดอกของเขาออกตลอดทั้งปี ก็เป็นดอกไม้มงคลสีเหลืองนะคะ ที่นิยมปลูกกันมากๆ แล้วก็แตงโมก็ชอบด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ